เมนาเมอา
ซ้อนผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมท่านนราพัฒน์แก้วทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิจิตรที่เคารพอย่างสูงในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้นาวาเอกดร.ธีตวัฒน์กุหลาบซ้อนผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนำมาถวายพระสงฆ์จำพรรษาไตรมาสถ้วนณวัดหนองสลายแห่งนี้วันอาทิตย์ที่สามพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ครับบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีครับ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทานกับทั้งผ้า อานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้น้อมนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ซึ่งจำพรรษา การถ้วนไตรมาสในอาวาสวิหารนี้
ตรงนี้ เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ชาวบ้านหนองสาหร่ายและใกล้เคียง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอสากเหล็กและพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรครับ ขอขอบพระคุณครับ ตัวแทนพระองค์ซึ่งได้นำคณะมาถวายพระกฐินที่นี่นะครับถึงสองครั้งนะครับ
ครับในขณะนี้ท่านประธานกำลังอัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทาน ด้านหน้าพระสงฆ์
ภวตุสัพพมังคลังภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสติ นาโสกโลกมยาเว ลา ตจะปัสสวังอเนกาอันตร จงแก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ โดยมีพระบรมพุทธานุญาต บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง เห็นสมควรแก่พระภิกษุ
บาล ยันโทปนรโส
ทางคณะกรรมการวัดได้จัด อาหารไว้ที่สวนป่า หน้าศาลาครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนชุดพ่อขาวแม่ขาว ก็ขอเชิญท่านรับ
วันโนสุขัง พลัง
ครับ ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ สถานที่ต่างๆนะครับผู้นำชุมชนนะครับท่านนายกอบตท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน นะครับ
ไม่เล่น